Samsung Galaxy A สามหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนลูกจันนะคะ วันนี้ค่ะลูกจันจะพามารู้จักกับ smartphone นะคะ ที่ราคาไม่แพงแต่คุณภาพเนี่ยดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคากล้องถ่ายภาพ หน้าจอ หรือแม้แต่แบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งตัวนี้ที่ลูกจันกำลังจะพูดถึงอยู่นะคะ นั่นก็คือ Galaxy A สามหนึ่ง ค่ะ smartphone แบรนด์ดีจาก Samsung นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขามาในราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แต่ขอแอบกระซิบนิดนึงว่าไปเจอในเน็ตมาเจอถูกกว่านี้อีก เออ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกจันจะพาไปรู้จักกับ smartphone ตัวนี้กันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด smartphone รุ่นราคาไม่สูงมากของ Samsung ค่ะ แต่ให้ฟังก์ชันและฟีเจอร์มาครบเลย อัปเกรดในหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพเพื่อให้ถ่ายภาพได้ชัดเจนและสวยงามมากยิ่งขึ้นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังค่ะ เซลฟี่สวยด้วยกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซล พร้อม Beauty Mode และ Smart เอ ไอ ปรับแต่งรูปหน้าให้เราได้กำลังดี หรือจะปรับเองตามใจชอบก็ได้นะคะ กล้องหลังความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์ถ่ายภาพถึง สี่ ตัว ที่มีความสามารถถ่ายภาพได้ทั้งมุมกว้าง ถ่ายระยะใกล้ด้วย macro lens และแน่นอนค่ะ คือการถ่ายภาพแบบละลายหลังที่จำเป็นต้องมีเลย มาถึงหน้าจอกันบ้างค่ะ หน้าจอที่ใช้นะคะจะเป็นหน้าจอแบบ Infinity U หน้าจอทรงหยดน้ำ เป็นจอชนิด Super AMOLED ของ Samsung ค่ะ ที่เขาเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงามอยู่แล้วนะคะ และมีขนาดใหญ่เต็มตาถึง หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี เลยค่ะ รองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอโดยตรง หรือจะสแกนใบหน้าด้วยกล้องหน้าก็ได้ค่ะเสียงลำโพงเขาเนี่ยดังชัดเจนเลย รวมไปถึงค่ะแบตเตอรี่ของเขานะคะ อึดยาวนานอยู่ได้ทั้งวัน ด้วยขนาดแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยค่ะ และระบบชาร์จไว สิบห้า วัตต์นะคะ เพื่อเป็นการชาร์จใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ ก็คือจุดเด่นของรุ่น Galaxy A สามสิบเอ็ด เดี๋ยวลูกจันจะพาไปดูแบบละเอียดละเอียดกันอีกทีนึงเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ากล้องหน้าของ Galaxy A สามสิบเอ็ด เนี่ยมีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับการถ่ายเซลฟี่นะคะ ทำงานร่วมกับ Smart เอ ไอ และ Beauty Mode ได้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการปรับผิวให้ลูกจันเนี่ยเนียนขึ้นขาวขึ้นหรือแบบ หน้าเรียวขึ้นมาสักนิดนึง ตาใสขึ้นมาสักหน่อยนึงนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้เองเลยว่าเราเนี่ยจะ beauty มากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็ลองปรับดูตามระดับที่ชอบนะคะ เจ้ารุ่นนี้นะคะเซลฟี่สนุกมากๆ เพราะนอกจากจะสวยคมชัดแล้วนะคะ ยังมีโหมดถ่ายภาพสนุกๆให้เราใช้ด้วย เช่น Live Focus ค่ะ ก็คือการถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังละลายสไตล์เกาหลี และทำได้มากกว่าแค่การละลายฉากหลังให้เบลอค่ะ เพราะเขาเนี่ยมีหลายสไตล์เลย ทั้งเบลอ ซูม spin หรือจะเป็นแบบ Color Point เขาก็มีค่ะ ภาพเซลฟี่แบบ เอ อาร์ Sticker ที่มีคลังสติกเกอร์ให้เราแต่งภาพเพียบเลย ทั้งแบบนิ่งๆ หรือจะเป็นแบบดุกดิกดุกดิกก็น่ารักดีค่ะ อันนี้พิเศษสุดค่ะ เอ อาร์ Doodle เป็น เอ อาร์ ที่เราเนี่ยสามารถวาดได้ตามความชอบเลย วาดแล้วนะคะ เราก็สามารถถ่ายวิดีโอไปได้เลยค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะเหมือนใน smartphone ตัวแพงเลย ทาง Samsung เนี่ยเขาก็ใส่มาให้ใน Galaxy A สามสิบเอ็ด รุ่นนี้ด้วยค่ะ และที่ต้องพูดถึงเลยค่ะ นั่นก็คือความง่ายของการถ่ายเซลฟี่นะคะ เพราะว่าเวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยจะให้ถ่ายมือเดียวเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆค่ะ โดยเฉพาะมือเล็กๆสั้นๆอย่างลูกจันนะคะ แต่ของ Samsung ค่ะ แค่เล็งแล้วก็ทำมุมหน้าสวยๆ แล้วยกมือขึ้นมา ห้า นิ้วให้น้อง Galaxy A สามสิบเอ็ด เขาเห็นว่าเราพร้อมแล้วนะคะตัวกล้องเนี่ยก็จะสามารถถ่ายภาพให้เราได้เลย ไม่ต้องเสี่ยงเอื้อมนิ้วไปแล้วก็เครื่องตกค่ะ หน้าตาเราก็จะไม่เกร็งด้วยเพราะว่าปวดนิ้วนั่นเองนะคะ เอาสมาธิไปโพสท่าสวยๆให้เต็มที่ได้เลยค่ะ พอได้ภาพสวยๆแล้วนะคะ ก็แชร์ลงโซเชียลได้เลย ส่วนกล้องหลังเองนะคะ เขาก็อัปเกรดความน่าใช้มาครบทุกระยะที่คนชอบถ่ายภาพอยากได้กันเลยค่ะความละเอียดดี คุณภาพของภาพเนี่ย สู้กล้องรุ่นใหญ่ได้เลย โดยกล้องหลังของเขานะคะ ความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ และเลนส์ ultra wide มุมกว้าง แปด ล้านพิกเซล สองตัวนี้นะคะ ใช้งานบ่อยมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นเลนส์หลักแล้วก็เป็นเลนส์มุมกว้างนะคะ ที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบเก็บภาพวิว ชอบถ่ายภาพบรรยากาศเวลาไปเที่ยวค่ะ และมีเลนส์ macro นะคะสำหรับการถ่ายภาพในระยะใกล้ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ และเลนส์ depth สำหรับการถ่ายภาพบุคคล ห้า ล้านพิกเซล เลนส์สองตัวนี้ค่ะของ Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด ถือเป็นความละเอียดที่สูงกว่าท้องตลาดส่วนใหญ่เลยค่ะ ที่เขามักจะให้มาแค่เพียง สอง ล้านพิกเซล เป็นตัวสำคัญนะคะที่ทำให้เราถ่ายภาพรายละเอียดวัตถุใกล้ๆได้คมชัดกว่าค่ะ และก็ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้เนียนกว่าด้วยนะคะ โดยใน Galaxy A สามสิบเอ็ด นะคะ จะมีโหมด Live Focus ค่ะสำหรับกล้องหลังเพื่อเป็นการถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ค่ะ หน้าชัดหลังเบลอใน Live Focus ของ Galaxy A สามสิบเอ็ด ก็ไม่ใช่แค่เบลอธรรมดาค่ะ แต่เขาเนี่ยสามารถถ่ายแล้วเลือกจุดโฟกัส เลือกจุดเบลอได้ภายหลังนะคะ อยากจะเบลอฉากหรืออยากจะเบลอคนเนี่ย ถ้าไม่ชอบหน้าตัวเองก็เบลอได้เหมือนกันนะคะ โดยฉากหลังที่เราเบลอไปนะคะ เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์การเบลอได้ด้วยค่ะ อยากจะเบลอแบบไหนมีให้เลือกถึง สี่ แบบเลย ลูกจันบอกแล้วนะคะว่า Galaxy A สามสิบเอ็ด เนี่ย ถ่ายสวย ถ่ายสนุก และคุณภาพภาพสูงอีกด้วยค่ะ Galaxy A สามสิบเอ็ด ค่ะ ใช้หน่วยประมวลผล MediaTek Helio พี หกสิบห้า แรมของเขานะคะ หกกิกะไบต์ค่ะ และ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ สามารถเพิ่มการ์ดหน่วยความจำ Micro เอส ดี card ได้อีกสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ใช้ระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ สองจุดศูนย์ ครอบบน Android สิบ ค่ะ การใช้งานของเขานะคะ ออกแบบมาในระดับทั่วไปค่ะ เล่นโซเชียล เข้าเว็บ อ่านหนังสือ ดูหนัง ไม่มีปัญหาเลยค่ะ สเปคของเขาเนี่ยจะไม่กินแบตเตอรี่มากนะคะ ทำให้แบตขนาดใหญ่ของเขาเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำได้แน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ เล่นเกมแบบเบาๆทั่วไป อันนี้สบายมากค่ะ แต่ว่าถ้าอยากเล่นเกมแบบหนักๆ สาย hardcore ด้านเกมนะคะ อันนี้จะมีกระตุกให้เห็นค่ะ แล้วก็ไม่ลื่นแบบรุ่นใหญ่นะคะ เรื่องเล่นเกมเนี่ยจะไม่ใช่จุดหลักของ Galaxy A สามสิบเอ็ด ค่ะ ใช้งานมาทั้งวันแล้วค่ะ แต่ว่าแบตก็ยังไม่หมดเลย เหลือแบตเกินกว่าครึ่งอีกนะคะเนี่ย เพราะว่าแบตที่เขาให้มาใหญ่มากจริงๆค่ะ และออกแบบสเปคมาค่อนข้างประหยัดพลังงานเลย อาจจะไม่สะใจคอเกมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอึดสะใจคอเซลฟี่แน่นอนค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ดึกมากๆแล้วค่ะ แล้วก็ลูกจันเนี่ยได้ลองใช้เจ้าตัว Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด มาตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็แบตเขาอึดจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ smartphone ที่ราคาไม่แรงค่ะ แต่ว่าถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็หน้าจอใหญ่แบตอึดอยู่ได้ทั้งวันนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาจำหน่ายของเขานะคะ อย่างที่บอกไปว่าราคาจำหน่าย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตดูว่าในร้านค้าออนไลน์เนี่ยอาจจะมีถูกกว่านี้ก็ได้นะวันนี้นะคะก็ขอฝากการ review Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลูกจันและทุกคนใน AppDisqus ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ